ให้หลวงปู่เจิมให้เดชะบุญได้รางวัลที่ห้าไปสิบใบตั้งแต่ขายมาไม่เคยถูกเลยนะลืมตาอ้าปากได้จากไม่เคยได้เนาะตอนนี้เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์
ตอนแรกค่ะติดต่อไปจะไปทำงานที่ซาอุใช่ไหมคะก็ไม่มีวี่แววเลยพี่แล้วพอวันนั้นก็มาเจิมกลับไปเพื่อนทักเลยมึงพร้อมบินเมื่อไหร่บินเลยจองตั๋วเลยวันนั้นไปวันห้าเดือนห้าได้บินวันที่สิบเจ็ดเลยมาให้รู้มาแล้วก็ได้แล้วก็เลยมาอีก
มาโหบ่อยมากเจอมือไปทีไรคืองานนี่คือปังตลอดจากที่เราเคยแบบ drop ๆเงียบๆงานเราก็ปังขึ้นเพราะเราทำธุรกิจส่วนตัวจนทุกวันนี้คือนิ่งคือดีเลยเรื่องโชคลาภเนี่ยถูกตลอดคือต้องศรัทธาจริงๆอะศรัทธาด้วยใจจริงๆ
ใครจะมาเจิมมือหรือเจิมหน้าผากอะไรก็ดีนะฮะผมรู้สึกว่าผมทำมาสามครั้งแล้วชีวิตผมดีขึ้นจริงๆปกติผมทำเกี่ยวกับเหมืองอยู่แล้วพวกทองพวกอะไรเงี้ยอะไรมันก็เจรจาง่ายคุยง่ายผมก็ปรารถนาเรื่องงานอย่างเดียวครับผม
วันนั้นอะเราเอาแผงหวยมาเจิมให้หลวงปู่เจิมให้เดชะบุญเหลือได้รางวัลที่ห้าไปสิบใบไม่เคยถูกตั้งแต่ขายมาไม่เคยถูกเลยนะเหลือก็คือเหลือศูนย์เงินไปเปล่าสิ่งดีๆเข้ามาเยอะลืมตาอ้าปากได้ จากไม่เคยได้เนาะตอนนี้เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮงมากเฮงมากค่ะวันนี้มารับเงินปังๆนะคะรู้สึกกลับไปค้าขายดียอดออเดอร์ปังๆเลยค่ะเน้นค้าขายค่ะเน้นแล้วก็เน้นความสบายใจแล้วก็ลูกค้าดีขายดีค่ะจากเมื่อก่อนนี่ก็หมื่นต่อวันเดี๋ยวนี้ก็ขึ้นเยอะกว่านั้นหลายเท่าอยู่ <laughs> ถ้าไม่ดีขึ้นเราจะมาเหรอคะ <laughs> จริงไหมคะเพื่อนๆนะคะมานะคะวัดพระลอยหลวงพ่อใจดีมากเราสายมูนะคะมาเลยค่ะดวงดีเฮงๆรางวัลที่หนึ่งรอที่นี่
ก็ที่วัดเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องการเจิมมือเป็นหนึ่งเดียวในจังหวัดสุพรรณบุรีทำการเจิมมือไม่เหมือนที่อื่นที่นี่จะเรียกว่าพิธีต่อเส้นวาสนาการต่อเส้นวาสนาก็คือการเร่งลาภเปิดดวงเปิดโภคทรัพย์เงินทองการต่อเส้นวาสนาเนี่ยอาตมาได้ศึกษามาจากหลวงพ่อปัญญาวัดหนองผักหนามจังหวัดชลบุรีในสมัยนั้นหลวงพ่อท่านอาจจะดังเรื่องการต่อเส้นวาสนาได้มาผสมผสานกับตัวยันณหัวใจพ่อขุนช้างแล้วก็จานให้ญาติโยมไปมันก็เลยเกิดประสิทธิผลมันก็เลยเป็นที่มาของพิธีต่อเส้นวาสนาลงณหัวใจพ่อขุนช้างเรียกว่าฝ่ามือณดวงดีฝ่ามือณเศรษฐี